ดึงแล้วเนี่ยนะสายตึงแล้วนั่นน่ะ
มานี่
โบเหรียญนั่นไปแม่ โบเหรียญนั่นไปแม่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีพี่ๆนาๆครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนออกหาอยู่หากินเหมือนเดิมแล้วครับผม ก็มาตบเหยื่อสดครับผมวันนี้ กับหมายคลองธรรมชาติครับผม เดี๋ยวให้ดูหมายครับ ตอนนี้ผมกำลังขนของอยู่นะครับผม ใกล้ถึงแล้วครับผม สักครู่นะครับ นี่กับหมายเรา นี่ครับผม หมาย อันนี้เป็นทุ่งนาครับผม ตรงนี้เป็นทุ่งนา ทุ่งนาตรงนี้ผมเคยมาจับเขียดครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลองครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นสันครับผม สันเขื่อน กั้นน้ำครับผม กั้นเป็นคลองนี่ครับผม อันนี้เราจะลงตรงนี้ครับผม ผมเอา ขาตั้งคันเบ็ดไปวางแล้วครับนู่น จะลงห้าคันครับ นี่ครับผมหมายที่ผมจะอยู่วันนี้ ตบเหยื่อสดนะครับผม จะใช้เลือดกับตับนะครับ เป็นเหยื่อนี่อุปกรณ์ของผม ผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม ครับผมอันดับแรกผมจะวัดระดับน้ำก่อนนะครับ ผมไม่เคยมานะครับผมที่นี่ไม่รู้ว่าน้ำลึกแค่ไหนนี่ครับผม อุปกรณ์วัดระดับน้ำของผมครับก้อนหินครับผม ไป โอ้ น้ำลึกมากครับ โอ้ น้ำลึกมากครับผม ขยับทุ่นอีกครับผมน้ำลึก นี่ทุ่นของผมครับผมนี่เป็น stopper ครับผมหนังยาง stopper หนังยาง ไปวัดใหม่ครับ อันนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับผมถ้าทุ่นมันอยู่ในลักษณะนี้ครับก็คือทุ่นมันจะ ไม่จมลงไปนะครับผมทุ่นมันจะนอนน่าจะได้แล้วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ก่อน ระหว่างเตรียมอุปกรณ์ผมจะหอยเลือดก่อนนะครับผม ร้อยครับผม โอเคครับผม ไปเกี่ยวเหยื่อกันครับผมนี่ เหยื่อของเราครับ ตับหมูครับผม เกี่ยวแล้วก็ตีเลยนะครับ ลำบากมากครับผม เรียบร้อยครับผม เกี่ยวประมาณนี้ครับผม ก็จะตีเลยนะครับ เปิดหน้าลอกครับผม ทยอยตีก่อนนะครับผม ผมลืมบอกนะครับเบ็ดเบ็ดที่ผมใช้นี่จะเป็นเบ็ดไอ ผมเอาเบ็ดตามคันนานะครับเบ็ดปักนะครับ <laughs> นี่ ผมมามัดใส่กิ๊บนะครับผม แต่ก่อนผมออกไปปักเบ็ดนะครับผม ก็มาโมใช้ครับผม นี่ครับผมหลังสุดท้ายละ เรียบร้อยครับผมห้าคุณพุ่นหนึ่งสองสามสี่ห้าครบครับ เดี๋ยวผมจะสาดเลือดไปเรื่อยๆนะครับผม เลือดนี้ผมก็จะสาดทุกครึ่งชั่วโมงนะครับไม่ก็ชั่วโมงนึงครับดูอาการก่อนครับผมเพราะว่าตอนนี้ฟ้าก็มืดมากครับ เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ไป หลังนี้กินนะครับผมทุกคน นี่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 หลังนี้นี่นี่นี่หลังนี้ครับผม กำลังกินอยู่ครับ นั่นนั่นนั่นนะครับผม มันไม่ลากนะครับมันกินเฉยๆ รอให้มันลากครับผม ครับผมหลังที่ทุ่นใน สีเหลืองๆนะครับผมหงายขึ้นนะครับ กำลังกินครับ กินสองอันเลยทีนี้ <laughs> น่าจะปลาเล็กนะครับนั่นกำลังกินครับ ครับผม <laughs> ตอดใหญ่เลย นะครับ ไม่ลากนะ มันลากจะส่งสายวัดอยู่ รู้ปลาอะไรกิน ไปครับผม หาอะไรแก้เซ็งกัน อย่าปลอมครับ นี่ หาแย่ไข่มดแดงดีกว่าครับผมฝนเพิ่งตก นี่ครับผม ทำไม้ละ เดี๋ยวผมไปหาแย่ไข่มดแดงก่อนนะครับผม เดี๋ยวกลับมาดูเบ็ดนะครับ ไป นี่ครับเดินมาเจอสองลังครับ เจอเดินมาเจอสองลังครับผมแย่ดูก่อนเผื่อมีครับผมไข่มดแดง ดีกว่าครับ หาทำไปทั่วแล้วครับผม หาอยู่หากินครับผม นี่ มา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 ดูกันหน่อย โอ้ ไปไปไปเดี๋ยวมดแดงกัด โอ้มีแต่แม่ครับ เดี๋ยวมดแดงกัดไป นู่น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 มีแต่แม่ครับผมไม่มีใคร ไปไปไป ไม่มีใครครับผม เดี๋ยวหารังต่อไปก่อน นะครับ นี่ขึ้นมาตรงนี้เจอรังหนึ่งครับผม ดูจะมีตัวหรือเปล่า มีไข่ให้ดูหรือเปล่า โอ้ มีแม่ครับ โอ้มีแต่แม่ครับผม มีแต่แม่เต็มเลย มีแต่แม่ครับ ดูครับผมมีแต่แม่ครับไข่มีนิดเดียว มันเป็น เดี๋ยวหารังอื่นก่อนครับผม ไหน ต้นนี้เยอะครับผม สี่รัง เดี๋ยวดูครับผม โอ้ ดูกันกันนะครับ โอ้ เป็นแม่ครับ ไข่มีนิดเดียว โอ้ พอได้เกี่ยวไหมนี่ ไปกันต่อครับเออ
ดึงเลยเห็นไหมสายตึงแล้วนะ
มาไหน
นั่นนั่นไม่ได้โบเลนนั่นนั่นไปมี โบเลนนั่นไปมี เอา อยู่ไหมน่ะ บ่อยู่ โอ้
ไม่เปิดน้ำบอกไว้เหรอเอ้ยเปิดอันนี้ไว้เหรอ
ไม่รู้เจ้าแล้วเจ้าเปิดไว้หรือเปล่า
ไม่คุณไม่ได้เปิดลอกไว้เหรอ
ไม่ก็ปล่อยบอกปล่อยดึงไปเลย
ครับผมหลังที่ไปแหย่ไข่มดแดงมานะครับผม ก็มีอาการหลังนึงนะครับผม ลากโอ้โหวัดไม่ติดนะครับ แต่ว่า ทีมงานลืม เปิดหน้าลอกครับผม <laughs> มันก็เลยคายครับ ตามลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้ก็กระจัดกระจายกันลงนะครับผมสี่คัน ห้าคันเปลี่ยนเป็นตะกั่วหลังนึงนะครับผม ตีหน้าดินไปเลย ก็กระจัดกระจายกันครับผมโอเคครับตามลุ้นกันครับผม โอเคครับผม <laughs> น่าจะต้องได้กลับนะครับผมพอดีฝนจะตกนะครับ มีอาการทีเดียวเองครับผม ดึงทีเดียวแต่ว่าวัดไม่อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับมาแก้มือใหม่นะครับผม ตอนนี้ฝนกำลังมาครับผมเราขอตัวเก็บของก่อนนะครับผมฝนมา ไปเจอกันใหม่ที่มาครับผม